สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีเก่าผ่านไปแล้ว ปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอนนี้ช้างของเราก็ อยู่ครบนะคะ วันนี้ โอ้ยผูกคอกันเป็นคู่ๆเลยนะคะ วันนี้ ปีใหม่แล้วจะพาออกไปผูกที่ทุ่งนานะคะ เปลี่ยนสถานที่บ้างนะคะ เออพลายโค้กก็คู่กับพังพรทิพย์นะคะ ผิดคู่ไม่ได้ ผิดคู่ไม่ได้ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะอารมณ์เสียนะคะ พรทิพย์จะอารมณ์เสีย ผูกเชือกติดคอกันไว้แล้ว จะพากันไปอยู่ที่ทุ่งนานะคะ เปลี่ยนสถานที่บ้างนะคะอันนี้ เออ ดูพลายโค้กหอบอ้อยไว้เลย เฮ้ มีการหวงภรรยาอีกต่างหากนะคะนี่ พรทิพย์ดึงมา พรทิพย์ดึงมาลูก โคกเอ้ย โคก เออ เดี๋ยวไปดูอีกคู่นึงนะคะ โอ้ วันนี้ควาญอ็อดควงสีนะคะ วันนี้ต้อนรับปีใหม่ปีหกสี่ นี่พลายศิริมงคลก็คู่กับหญิงวาสนานะคะ โอ้ย ลม เย็นมากนะคะ หนาวหนาว ช้างก็หนาวเหมือนกันนะคะ นี่พลายโค้กนี่ ตอนเช้าเช้านี่สั่นไปทั้งตัวเลยนะคะ พี่ใหญ่ก็เหมือนกัน มีอยู่เชือกเดียวที่ไม่หนาวก็คือพังพรทิพย์นะคะ ตัวกลมมาก พรทิพย์ไม่มีอะไรสะทกสะท้านได้นะคะสำหรับพังพรทิพย์ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ จะออกเดินทางแล้ว ดูพลายโคโก้พลายศิริมงคลก็หวงภรรยานะคะ นี่เออหอบไว้เลย เออหอบไว้ <laughs> โอ้ย มีแต่ ตอนนี้ยังหวงกินอยู่นะคะ ช้างแต่ละเชือกนี้หวงภรรยาหมดเลย ช้างพลายนี้จะพิเศษหน่อยนะคะเหน็บไว้ที่งา ดูนะคะ ไม่ว่าพลายศิริมงคลไม่ว่าพลายโค้ก เออ หวงหวง ดูขนาดพลายโค้กขนาดเหน็บไว้ที่งาแล้วยังจะเอาอีกนะคะนี่ เออ อ่ะเหน็บไว้เหน็บไว้เยอะๆยอดเลย พี่ใหญ่ก็พอพี่ใหญ่ โอ้ยเย็นมาก หนาวหนาว เออ พลายสิบทิศนะคะ ลูกของพลายโค้กนะคะนูนดีนะคะ ยืนตากแดดหน่อยเลยไม่หนาว ช่วงกลางคืนนี้โอ้สุดยอด ช่วงกลางคืนนี้ไม่รู้ว่าช้างได้หลับได้นอนหรือเปล่านะคะ พอเที่ยงคืนแล้วก็ได้ยินเสียงจุดพลุ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ยินแต่เสียง ว่าไอ้พังพลทิพย์ร้องนะคะ สงสัยจะกลัว คิดว่าเขาทำอะไรกันได้ยินเสียงโป้งป้างโป้งป้าง โอ้โซ่เส้นใหญ่มาก นั่งลงโคกนั่งลง ผ่อนอดโยนโซ่ไม่ไม่ได้นะคะ โซ่เส้นใหญ่ โอ้ไปโค้กนั่งเชือกเดียว พรทิพย์ก็ยืนให้กำลังใจ <laughs> โอ้ตัวกลุ่มมากให้พรทิพย์นั่งนี้ไม่ไหวนะคะ ติดพุงติดพุง สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีหกสี่ ก็ขอให้ ทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้สิ่งดีๆเข้ามาในปีหกสี่เยอะๆนะคะ และก็ตลอดปีเลยนะคะ โอ้พรทิพย์ เออดึงมาพรทิพย์เออนั่น <laughs> ห่วงดีนัก ดึงมาไว้เลย โอ้ โอ้สูงมากพายโคก โอ้ตกตกตก ตกตกแล้วนั่น ก็ก็ว่าตกตก โหไว้นะคะหนู พลายศิริมงคลนะคะ โอ้ยห่วงเมียหันหน้าหนีเลยดู เดินมาแล้วต้อนรับปีหกสี่นะคะ พาช้างออกไปผูกข้างนอกด้วยนะคะนี่ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาแล้ว พรทิพย์ว่าจะพาฉันไปไหนอีกนี่ เดินไม่ไกลนะคะ เดินไม่ไกล มาแล้ว มาดูปฏิกิริยาของพลายบัวทองนะคะ โอ้โห หูกลางเลย ตกมันอยู่นะคะ โอ้ มีมอไซค์มา มอไซค์ต้องหลบนะคะดู บัวทองว่าให้ผมไปด้วยผมไปด้วยรอก่อนรอก่อน โอ้ เออบุญเป็นต้านาเท่เลยเออ ทอง รอให้หายตกมันก่อนเดี๋ยวควานอ๊อดจะพาเดินเหมือนกันช่วงนี้ตกมัน อยู่ห่างๆกันสักพัก พายบัวทองเห็นควานอ๊อดไม่ได้นะคะชอบ โวยวายทำใส่ควานอ๊อดนะคะ โอ้ยมากันแล้วนะคะข้าวเช้าก็ยังไม่กินเลยเพิ่งไปตัดหญ้ามา ควานอ๊อดก็จะพาช้างมาผูกข้างนอกเปลี่ยนสถานที่ใหม่บ้างนะคะ ต้อนรับปีหกสี่นะคะ โอ้ยดูพี่ใหญ่ของเรางาขาวจั่วเลยนะคะมองเห็นแต่ไกล โอ้เนี่ยรถปิกอัพพ่อของควานอ๊อดนะคะตัดหญ้าให้ช้างเหมือนกันนะคะดู มาแล้ว หมดหรือยังลูก
ยัง
เออ
น้ำก็มาหรอ
สตาร์ทรถวะลูกสตาร์ทรถวะช้างมาแล้ว เรามาเชียร์ลูกสาวของ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะพังพลทิพย์ <laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ <laughs> เดี๋ยวก่อนช้างยังมาไม่ถึง <laughs> โอ้ดับอีกแล้ว ไอ้น้องป้าไปขับซาเล้งไงนะคะดูโอ้ โอ้ โอ้ดับดับโอ้ ไปฝั่งนี้ลูกไปฝั่งนี้ เฮ้ยคลุกคลุกคลุก คลุกหักคอวะนั่น จอดจอดก่อน stop stop ดับเครื่องก่อนลูก เอ้ยวาสนาเอ้ย พอทิพย์สู้ๆพอทิพย์ใกล้ถึงแล้ว
ตอนเราจะปักเสียงดังเลย
เสียงดังแหละเนอะ
เออตอนนี้นี่จะได้
โอ้ โอ้ <laughs> พลทิพย์เริ่ม พลทิพย์เริ่มจะอยู่ห่างพายโคกแล้วพลทิพย์
งาโคจะชนจะจิ้มตูดพ่อ
เออ เออดูงาพายโคกจะจิ้มตูดพี่ใหญ่แล้วเอาไปเลยลูก
พี่ใหญ่
โอ้สวยงามนะคะนี่ ภาพที่สวยงามมาก ช้าๆนะลูก มอไซค์มาแล้ว เออแม่ก็กลัวนะคะนี่ให้น้อง <laughs> ให้น้องปามี่ขับซาเล้งให้ แม่ก็กลัวกลัวกลัวพาแม่ตกทาง <laughs> เออ
เอาเถอะเนี่ย
ควานอ็อดจะพาเลี้ยวตรงไหน วันนี้ควานอ็อดจัดไปควงสี่ต้อนรับปีใหม่ปีหกสี่นะคะ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านมีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอให้บริวารคชสารจงคุ้มครอง ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ <laughs> ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ ตกทางนะลูกนะขับดีๆนะน้องปั๊มมี่ไปทางนี้
ไปข้างหน้าเลย
ไปก่อนช้างว่ะเออไปก่อนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะ จะจะลงแล้วนี่ จะเอาช้างไปผูกแล้ว
เนาะ
เข้าซอยไหนนี่ไปผูกที่ไหนควานอ็อด โอ้ยมาตูดมาดูตูดพังพลทิพย์ลืม
ใหญ่มาก
<laughs> คนละไซส์กับพายโคกเลย ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวตามต่อกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ น้องๆปามี่สวัสดีค่ะน้องปามี่โอ้ยปล่อยมือด้วย